กราบสวัสดีครับผมจ่าโอพาชมมาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณป่าเบญจพรรณบ้านแม่สวยอูฐานปฏิบัติการบ้านยามชายแดนของผมเองครับและวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศความสดชื่นของป่าเบญจพรรณแห่งนี้หลังจากที่มีความแห้งแล้งนะครับผมไปช่วงหนึ่งนะครับผมและวันนี้ป่าแห่งนี้มีความชุ่มชื่นแล้วนะครับผมสืบเนื่องจากเมื่อคืนที่แม่สวยอูมีฝนตกลงมาก็เลยทำให้บรรยากาศเช้านี้มีความชุ่มชื่นมีความชุ่มชื่นแค่ไหนผมจะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปชมบรรยากาศความชุ่มชื่นของป่าเบญจพรรณแห่งนี้พร้อมกันเลยครับขออนุญาตแพนกล้องเลยครับและข้างหน้าของผมนี้นะครับผมคือป่าเบญจพรรณที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมเป็นเส้นทางสัญจรที่พวกผมจะเดินผ่านเป็นประจำนะครับผมเพื่อที่จะเดินขึ้นไปบนยอดเขา สี่จี นะครับผมและเบื้องหน้าด้านล่างก็เป็นชุมชนฐานปฏิบัติการบ้านยามชายแดนของผมเองนะครับผมเป็นที่พักของกำลังพลและก็ของพวกผมนะครับผมนี่ครับมองจากมุมนี้มีความสวยงามนะครับผมทุกคนเป็นชุมชนเล็กๆแต่มีความยิ่งใหญ่นะครับผมเปรียบเสมือนบ้านเล็กในป่าใหญ่ของโครงการพระราชดำรินะครับผมทุกคนนี่ครับมีความสีเขียวของธรรมชาติที่สวยงามลงตัวมากๆนะครับผมบวกกับเวลานี้บนท้องฟ้ามีสีเทาๆนะครับผมผมคาดว่าบ่ายนี้น่าจะมีฝนตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นกันอีกนะครับผมทุกคนสังเกตดูนะครับผมหมู่มวลไม้หมู่ต้นไม้เบญจพรรณผลิดอกออกใบมีสีเขียวมีความชุ่มชื่นขึ้นมาแล้วนะครับผมป่าดูมีความชีวิตชีวาแล้วป่าฟื้นฟูขึ้นมาสวยงามแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมนี่ครับอันนี้ก็เป็นทางขึ้นยอดเขา สี่จี นะครับทุกคนก็จะมีหน้าผามีหินที่สวยงามนะครับผมแต่ช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่ขึ้นไปยากอยู่นะครับผมต้องรอช่วงปลายปลายฝนต้นหนาวนะครับผมผมถึงจะขึ้นไปนะครับผมไว้มีโอกาสจะพาทุกคนขึ้นไปชมบรรยากาศบนยอดเขา สี่จี รับรองวิวสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ครับและตอนนี้ผมอยู่ที่จุดจุดหนึ่งนะครับผมของป่าเบญจพรรณแห่งนี้ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่มีความสูงในระดับหนึ่งนะครับผมและมีความเคลื่อนไหวยากนะครับผมก็เลยทำให้มีความยากลำบากนะครับผมในการแผนกล้องให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะครับผมก็จะกำ จำกัดนะครับผมมุมองศากล้องได้ขนาดนี้โอเคทุกคนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมก็พาย้อนมาชมนะครับผมตรงมุมเดิมแล้วก็มุมวิวบนท้องฟ้าที่สวยงามของป่าแห่งนี้นะครับผมสามร้อยหกสิบองศานะครับผมนี่ครับแล้วก็มุมตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นในกล้องก็จะอยู่ฝั่งขวามือผมนะครับผมตรงนี้ก็เป็น แนวนะครับผมแนวป่าธรรมชาติของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบ้านแม่เสอูนะครับผมเขตป่าสงวนนั่นเองนะครับทุกคนนี่ครับตรงนี้นะครับผมนี่ครับก็จะมีต้นไม้นะครับผมน้อยใหญ่เรียงรายนะครับผมที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับผมเติบโตนะครับผมต้องใช้เวลาหลายปีนะครับผมกว่าจะเจริญเติบโตขนาดนี้นะครับผมต้นไม้สองต้นสามต้นข้างหน้านี้นะครับนี่ครับทุกคน บวกกับเวลานี้มีเสียงนกร้องขับขานเข้ามาทำให้ได้ยินเสียงดนตรีธรรมชาติได้อย่างจับใจชื่นจิตนะครับผมนี่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมนะครับผมอัปเดตนะครับผมความชุ่มชื่นของป่าแห่งนี้ทุกคนสังเกตดูพื้นป่าแห่งนี้นะครับผมจะมีความชุ่มชื่นนะครับผมของน้ำฝนนะครับผมใบไม้แห้งที่เคยเหี่ยวเฉาบัดนี้ได้ชุ่มชื่นแล้วก็อุ้มอุดมสมบูรณ์นะครับผมด้วยสารอาหารจากน้ำฝนนะครับผมด้านหน้านู้นก็จะเป็นวิวนะครับผมมุมเดิมๆที่สวยงามนะครับผมของ พื้นที่แปลงเพาะปลูกเจ้าหน้าที่เกษตรไทยญี่ปุ่นนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้นะครับผมเจ้าหน้าที่โครงการไทยญี่ปุ่นก็ได้ทำการนะครับผมสร้างนะครับผมโรงเรือนนะครับผมโรงเรือนหรือโรงผลิตนะครับผมผลิตภัณฑ์นะครับผมที่ใช้มาแปรรูปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือผักนะครับผมถ้าได้ผลผลิตมาก็จะมานำมาแปรรูปณโรงงานนะครับผมอาคารสองหลังที่ทุกคนเห็นนะครับผมนี่ครับข้างหน้านู้นนะครับผมไว้เดี๋ยวมีโอกาสเราไปรับชมนะครับผมโรงแปรรูปแห่งนั้นกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมแต่บัดนี้มาชมธรรมชาติมุมนี้ก่อนนะครับผมป่าเบญจพรรณบ้านแม่สวยอูนะครับผมบัดนี้ได้ฟื้นฟูนะครับผมมีความร่มรื่นร่มเย็นนะครับผมมีความสีเขียวเป็นธรรมชาติเข้ามาแล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ